າບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ແລະ ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງຕ່າງປະເທດເນາະ. ສາວບົວກາບສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ສາວບົວກໍມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ໃຫ້ສາວບົວຊື້ຄົກ ຫຼືວ່າເຫຼັກເລື່ອຍພ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາໃຫ້ທາງນ້ອງທອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຂອບຄຸນເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຫຼາຍໆ ທີ່ເອັນດູ ຫຼືວ່າເມດຕາທັງຄອບຄົວຂອງນ້ອງທອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວມື້ນີ້ກະສາວບົວກະຊິຂຶ້ນມອບໃຫ້ທາງນ້ອງທອງເລີຍເນາະ ກະຂຶ້ນໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳສາວບົວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີອ້າຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ.
ສະບາຍດີ.
ໃຫ້ຢູ່ເຮືອນມື້ນີ້
ອັນຢູ່ເຮືອນໄປຕັດໄມ້ພະບານຢູ່.
ຕັດໄມ້ພະບານມາເຮັດຫຍັງ?
ເຮັດຕຸ້ມກົບ.
ເຮັດອັນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ເຮັດຄັນເບັດ.
ເຮັດຂາຍບໍ່ອ້າຍ?
ບໍ່ ເຮັດໃສ່
ເຮັດໃສ່
ຕົວເອງ.
ໂດຍ ໃສ່ເອົາກົບບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກັບເບັດ.
ກະໃສ່ແຖວໃກ້ໆນີ້ບໍ່?
ແຖວຫ້ອງແຖວຫ້ວຍພຸ້ນແຫຼະ ທາງໂຄກພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ກະເອົາຫຍັງໃສ່ເປັນເຫຍື່ອ?
ເອົາຂີ້ກະເດືອນ
ຂີ້ກະເດືອນ.
ອັນນີ້ຫັ້ນປາຊິວ.
ໂດຍ.
ຜັກ ຜັກ ຜັກ
ກະໃສ່ເນາະ
ໃສ່ກະປ໋ອງ. ອັນນີ້ກໍຖົມມ້ຽນ ຖົມມ້ຽນ ປະມ້ຽນແຕ່ຫົວມັນ.
ໂດຍ ອັນນັ້ນເດ້ຊະ ເຫຼົາຄັນເບັດບໍ່?
ອັນນີ້ເບັດ.
ເຮັດເບິດເທົ່ານີ້ບໍ່ ຄືເຮັດໜ້ອຍແທ້?
ເດ້ ເອົາເຂົ້າມ້ຽນແລ້ວເດ້ ຜູ້ ເປັນກຳຜູ້ 200-300.
ຍັງຈຸໄຟກຸກຸມເຮັດກິນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ມັນແມງຄັບ ໄປຫາແມງຄັບ
ຫົວແມງຄັບ ຫຼາຍໆບໍ່?
ນັ້ນແຫຼະ.
ນັ່ງດີໆ ນ້ອງຫຼ້າ. ມື້ນີ້ເນາະ ກໍມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ເພິ່ນໃຫ້ທາງນ້ອງຊື້ມາໃຫ້ອ້າຍເນາະ ເປັນເຫຼັກເລື່ອຍ.
ໂດຍ.
ເປັນເຫຼັກເລື່ອຍ ເອົາໄວ້ໃຫ້ອ້າຍໄປຕັດພື້ນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຜົາຖ່ານ.
ເຜົາຖ່ານ.
ໂດຍ ແລ້ວກໍພ້າ ມື້ນັ້ນກໍພ້າອ້າຍຫັກແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ນີ້ແຫຼະ.
ອັນຫັກນີ້ບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ແຕ່ກໍເຂົ້າຢູ່ເນາະອ້າຍເນາະ.
ໂດຍ. ເຂົ້າແລ້ວ ພົ່ນຈົນຊິຕາຍນີ້.
ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ພົ່ນເອົາ ມັນບໍ່ມີຜ້າ
ໂດຍ ກໍມີທໍ່ດວງດຽວນີ້ບໍ່ອ້າຍ?
ໂດຍ. ໂດຍ ດວງຕົວນັ້ນກໍດວງເກົ່າ. ຕະກີ້ ຕະໄດ້ຕະກີ້ລະລູກ.
ເບິ່ງມັນບາດມືເດີນ້ອງຫຼ້າ. ນີ້ກໍຄົກເນາະ ເອົາໄວ້ຕຳເດີ. ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍມີຄົກເນາະ ມີເຫຼັກເລື່ອຍ ແລ້ວກໍມີພ້າ ນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພ້າອີໂຕ້ເນາະ ໄວ້ພັນ ກໍໄປຕັດພື້ນ.
ตัดพื้นมาเผาถ่านเนาะอ้ายเนาะ
โดย
โดย ก็เผาถ่าน เวลาที่เฮาขายก็ เอาเงินเนาะไปซื้อข้าวซื้อน้ำ
โดย อยากได้ล้อนั่นแหละ
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็
ล้อพัดบ่มีเนาะ
โดย
เอาล้ออยู่แค่นี้ล้อเข็น อยู่ไหม
ก็อ้ายก็บ่ได้มีรถนะบ่มีรถแก่
บ่
ก็ปกติก็อ้ายก็ไปตัดแล้วก็แบกเอาบ่
บ่มี โดย
โดย ตอนนี้อ้ายก็ยังมีเตามีหยังอยู่บ่เตาเก่า
มีอะไรอยู่หน้าโคก
อยู่นาโคก
กับน้าบ่าว
โดยถ้าเวลาเฮาเฮ็ดเฮาก็ไปเผาอยู่พุ่นบ่อ้าย
โดยเผาแล้วก็เอารถแก่เมื่อจ้างรถเขา
โดย ก็
ไป
เอาออกอัน ก็เอาออกเตาหนึ่งไร่ประมาณจักชอบอ้าย
เตาหนึ่งประมาณ50หรือว่า 20 เท่านี้แหละ
โดยก็เฮาก็มาเฮ็ด ชอบละ10,000บ่
โดย
โดย
คันไปส่งคัน15
ถ้าไปชงก็15เนาะ
โดยคันมาเอาคัน10,000เฮ็ดกับน้าบ่าวบางเทื่อเฮ็ดบางเทื่อบ่ได้เฮ็ดมันบ่มีแนวมุงเด้
โดย โดยแบบว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงผลเนาะอ้ายเนาะ
ช่วงพ้นโดย
โดย ก็
ยามอัน
มีเด็กเดือยแล้วก็มีผ้าเนาะแล้วก็ให้อ้าย
โดย
ไปตัดเนาะไปตัดหรือว่าตัดไม้เผาถ่านพอได้เงินมาซื้อข้าว
โดย พอได้20 30ชอบพอได้โฮมเมียนนะ
โดย บัดเวลาบ่มีข้าวกินเนาะก็พอมีเงิน
ก็เป็นอาชีพ
เฮาก็ได้ไปซื้อข้าวมากิน
ของฉันก็
มื้อนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่อ้าย
โดย กินข้าวกินน้ำเลยสิไปอันว่าสิไปพุ่นต่อแล้วจะกิน
ไปใช่
ไปตัดไม้พระบาทเฮ็ดเตียง
เฮ็ดเตียงบ่
โดย กับ
เฮ็ดเตียงยังอะนะ
เตียง อยู่นี่แหละ
เตียงนั่งดินนี่บ่
โดย
โดยโดย
เฮ็ดเพื่อเมียนเลย
โดยข้าวก็ยังบ่ได้เบิดดอกว่าอ้าย
ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
ประมาณบ่หลายดอก
โดย
ยังทันจกเลย แต่กินข้าวตัวเองนั่นแหละ
โดย โดย ก็หากบหาหยังเนาะมา
หากบหาเขียดไปนั่นแหละพอได้ชื่อจะโชจะชู
โดย โดยก็ขายในบ้านนี่บ่อ้าย
ชื่อข้าวชื่อเนื้อโดยแม่ขาเพิ่นมาเด้
ไผแม่ค้าบ่
โดย
ก็เพิ่นมารับอยู่พี่โลเท่าใดกบอ้าย
โลนึง70คันลูกมันคันแม่มันก็โล40
ก็มีลูกมีแม่เนาะคิดว่าไล่แบบซ้ำกันเลยเพิ่นบ่ได้ไล่แบบ
โดย บ่ซ้ำ
บ่ซ้ำบ่
เขาเอาลูกมันแพงเด้
โดย
ลูกมันเขาว่ากินแซ่บแม่มันเพิ่นบ่แซ่บเขาว่าอย่างนี้
โดย
มันเครียดมันบ่อยากได้ปานใด
โดย
การก็ ยามนี้
เฮาก็หาแบบนี้แหละเนาะอ้ายเนาะ
อาชีพแต่อาชีพตัวนี้แหละยามนี้แหละอาชีพกบนี่แหละ
โดยบัด เบ็ดนี่นั่นอ้ายเราใช้เบ็ดป่าบ่เบ็ดกบ
เบ็ดกบ
เบ็ดกบ
โดยยังบ่ทันมีมากมันดอก
โดยก็
ยังบ่ทันได้เงิน
ชื่อก็อยู่ในบ้านนี่บ่
โดยยังบ่ทันได้เงิน
โดย
เฮ็ด อาเมียนก่อน
โดย
กับมัน10,000เชือกก็6,000
ชายมันบ่
โดยเป็นอันรวมทั้งหมด20,000พอดี สายเอิกแน่สาย
อืม
หมากมันแน่ 20,000 ทั้งหมด เบ็ดก็ 10,000 คันเบ็ดหลายหลายซื่อๆยังทันมีมากมัน
ก็เราไว้เนาะ
โดย
ถ้าอันนี้ถาว่าเฮาเราไว้ขายก็มีคนซื้ออยู่บ่
บ่มีคันตัวนี้หันมี
ขายอันเท่าไหร่อะนะ
5,000 ลางหนึง
อันหนึ่งเงินบ่ อันหนึ่ง5,000เนาะ
แม่นแหละ คอยเฮ็ดบ่เป็นให้ อันนี้ก็ เอาไม้แลกไม้
นี่บ่
โดยเอาไม้พบานนี่ไปแลกเอาตุ้มเขา ไปขอไม้พบาน
เอาอันนี้บ่แม่นอ้ายเฮ็ดเองบ่
บ่ ค่อยเอาไม้พบานไปแลกเอา
โดยกันนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดปันกันว่าซั่นซะค่อยมี
อันใส่กบพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็อ้ายสานเองบ่
เอาน้ำเขา
เอาน้ำเพิ่นสานเป็นเนาะแบบว่าเฮาตัดไม้ไปแลกเอาน้ำเพิ่นเนาะโดย
ตัดไม้ซองท่อนเนาะเฮ็ด แล้วปันกันเพิ่นเฮ็ด
โดย
อันนี้เบ็ดนี่เฮ็ดเอง
ก็พอเฮาก็
10 ลางก็โยคันกบลายก็ ตุ้มละ4-5พุ่นแหละ
อยู่พี่ก็มีหลายอยู่บ่อ้าย
ตะกี้ก็หลายอยู่
ก็เป็นได้ น้องก็ ไปผากท้องผากหยังแล้วบ่
ยัง
ยังบ่มีเงินสิไป
ค่อยไปไกลบ่ได้เพิ่นบินหัว
นี่บ่ ไปขี่รถยังไปนะ
บ่ย่างไปโคกไปดงหั่นน่ะ
ย่างไปเลยบ่
โดย แล้วบินหัว ย่างบ่ฮอดหน้านะบินหัวเลย
ทักเอื้อยนี่บ่ เอ้าบ่ได้ขี่รถไถไปบ่
บ่ย่างออกแล้วหน้าโคก ไปชั่วมือก็
ก็เคยเฮาเคยย่างไปเลยเนาะ
นั่นแหละครับ
กับบ่ได้ไกลปานใดบ่อ้าย
โอ้แต่นี้หาเท่าไหร่แล้วหากันชามแยกอันนี้ฮะเด็ก
โดย
กลัวอีกบ่จัก ครึ่งนาคามพุ่น นาโคก
โดย น้องก็อวยพรบ่ได้เป็นบ่ อยากอวย อยากให้อวยพรผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่เพิ่นฝากเงินมาซื้อโคกซื้อเดือยหรือว่าซื้อผ้า ให้ทั้งน้องแล้วก็อ้ายมีอาชีพ ไปตัดพื้นเนาะหรือว่ามาเผาถ่านขาย เอา เงินไปซื้อข้าวกิน
เขาชื่อมาพริกแป้งนัว
โดย
อันนี้ก็มาพริกแป้งนัวบ่มีจักปี
ก็อวยพรบ่เป็นบ่
โดย
บ่เป็น
เพิ่นบ่ฮู้ภาษาลาวนะ
โอ้ยเนาะ เพิ่นนี่บ่ โอ้ยอวยพรบ่เป็นเทื่อหน้าบ่ได้แล้วบัดนี้ บ่ได้แล้ว เนาะอ้ายเนาะ
โดย
โดย ก็ดีใจเนาะอ้ายเนาะ
โดยก็ดีใจนำอยู่เพิ่นก็
ดีใจ
เพิ่นก็บ่มีแนวสิตัดแนวเทื่อเนาะ
โดยก็คักอยู่บ่ผ้านี่อ้าย
โอ้คักอยู่
หนักอยู่บ่
โดย พัน
เราก็ต้อง พุนเนาะพุนหรือว่า
ตัวนี้มันบาง
โดย ก็พุนให้มันเข้าแล้วก็เฮาไปตัด
โดย
คักอยู่บ่
คักอยู่
ให้ลูกมันเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
น้องละ จะหน่อยก็มีน้องแล้วนี่
อดเอาล่ะ
เอาน้องไล่อยู่บ่เอาน้องกลุ่มอยู่บ่
ยังทันปะนมนั่นนี่เด้อ
ฮะ ยังบ่ได้ปะบ่
ยังได้
ยัง
เลย
เพิ่นกินนมยังนะ
กินนมนี่
นี่เลยนมใหม่นี่แหละ
ยังดูดนมแม่อยู่บ่
เลยบ่มีเงินซื้อนมอ่ะ
เอ้าคือยังดูดนมแม่อยู่นะแม่มีน้องไหนได้ ฮะ แม่เจ้ามีน้องไหนได้มีน้องให้เจ้าไหนได้
ว่าโอ้ใหญ่ทำนี้ยังชีดูดนมดูดยังอีก
นี่บ่
มันแอบคือยังนี่ ดูดนมดูดระเด้อ
<laughs> อยากดูดนมแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาว่าเงินไปชื่อขนมนี่เอาบ่
นบก่อนนบแน่นอน นบปินมัดเจ้าน่ะ
ไว้หนามาพี่
ปินเจ้า
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
กลาง ปินปโทรศัพท์ที่ก่อนหรอ มาแต่บนโทรศัพท์
พอเด้อนุ่มบัดนี้เด้อ แม่มีน้องเลยยังดูดนมแม่อยู่เดี๋ยวเอาเงินไปชื่อขนมเด้อ ร้านค้าก็มีร้านเดียวบ่อยู่บ้านนะ
2-3 ล้านนั่นนี่ก็ร้านค้า
อยู่ใช่ร้านค้า
เด็กนะ นี่
เพิ่น
เฮือนใหญ่ซื่อๆนี่
ไปฮะ
เฮือนใหญ่ซื่อๆนี่บ่มีข้าวกินคือกัน
เพื่อนเพิ่นนั่นบ่
เลย
เดี๋ยวเอาเงินให้เพิ่นเนาะไว้ชื่อขนม เพิ่นงอแงพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็บ่ได้ชื่อขนมมา ใหญ่เลยเนาะจักปีแล้วนี่ยังดูดนมอยู่นี่
ประมาณ4 ปีแล้วไปจัก
เนาะยังดูดนมแม่อยู่แม่ก็มีน้องเลย
กินพริกบ่ได้เลยยายทำนี่ยายชื่อหมูกินได้มันกินบ่ได้เขาว่าโอ้
นี่บ่ ฉันบ่ เอาเงินไปชื่อขนมเด้ออ้าว
ทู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 แต่ทูก่อนทูทูทูอ่ะ
ฮะ ชื่อนมเด้อบ่ต้องดูดเด้อ นมแม่บัดนี้แม่มีน้องเลย
เนาะโดยมันก็มา
เลย
ก็ดีใจเนาะอ้ายเนาะมื้อนี้เนาะ ก็ ให้อ้ายดุมัน ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเห็นกะเพิ่นกะเอ็นดูเมตตา
โดย
ทั้งครอบครัวของอ้าย
โดยโดย
เพิ่นก็อยากช่วยเหลือ
โดย
อ้ายอีกถ้าอ้าย บ่เฮ็ดเนาะบ่เฮ็ดหรือว่า ขี้คร้านกะเพิ่นกะบ่อยากช่วยทั้งครอบครัวอ้ายได้
โดยโดย ก่อน
อวยพรให้ผู้ใหญ่เพิ่นดู
แล้วไอ้คุยพอนหน่อย
ติ
อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งหั่นแหละอ้าย
มันเป็นมันปานนั่นติ
อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มีเด้อ
สาธุเนาะ
สาธุ
สาธุ
เจ้ากะโอเคเนาะ
เลย
กะทั้งน้องกะสิได้ขอตัว ไปก่อนเด้ออ้ายเด้อ
โดย
เจ้าสบายดีเอ้ย
สบายดี
สบายดีสบายดีล่ะ
สวัสดีครับมัม
สบายดีล่ะสบาย
สบาย
ทู
ดี
ดีล่ะ
ทูสวัสดี
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสาวบัวก็ได้มามอบ ของหรือว่า ผ้าเนาะ ผ้าหรือว่าเล็กเลื่อย หรือว่าคกเนาะให้ทางน้องทองพ่อแม่พี่น้องทางน้องก็ บ่มีคกตำเนาะก็คกแตกหรือว่าผ้าหักพ่อแม่พี่น้อง ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ไล่ให้ สาวบัว ซื้อครกหรือว่าเหล็กเลื่อยเนาะมาให้ทางน้อง ก็ทางอ้ายก็ดีใจเนาะ ที่ได้พร้าใหม่หรือว่าเหล็กเดือยพ่อแม่พี่น้อง ก็สิไล่ตัดฟืนเนาะ เผาถ่านพ่อแม่พี่น้อง ก็อ้ายสิได้มีอาชีพ มีเงินเนาะ มาซื้อข้าวพ่อแม่พี่น้อง ทางอ้ายก็ยังขาดเขินหลายเนาะ ข้าวพ่อแม่พี่น้อง ก็นาบ่ได้เฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง ก็เนื่องจากว่าบ่มีข้าวปลูกพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สาวบัวก็สิได้ปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็ขาดบ่ได้ก็คือขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้สาวบัวเป็นสะพานบุญมาให้ทางน้องทองพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ก็ให้เพิ่นให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมพรดังปรารถนา ขอให้อายุมั่นขวัญยืน สาธุเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวบัวก็อวยพรบ่ค่อยเก่งปานใดพ่อแม่พี่น้อง ก็สาวบัวก็สิได้ขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี